สวัสดีครับพบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ The mall บางกะปินะฮะ วันนี้ที่ The mall บางกะปิชั้น G ก็มีงาน SUGOI JAPAN สองพันยี่สิบสี่ นะฮะ ก็เป็นงานเกี่ยวกับประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมญี่ปุ่นนะฮะทุกคน คนไทยหลายคนชอบนะฮะ ภายในงานนะฮะก็มียูทูบเบอร์ชื่อดังชาวญี่ปุ่นมาด้วยนะครับ งานก็มีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบห้า กุมภานะครับ ตารางงานก็มีตามนี้เลยนะฮะทุกคน มีการแสดงโชว์ต่างๆนะฮะ เป็นโชว์เกี่ยวกับประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมญี่ปุ่นนะฮะ แล้วก็มีปูด้วยนะครับ ปูตัวนี้ผมก็เคยไปกินที่ญี่ปุ่นแล้วนะฮะ เขาเรียกว่าปูอะไรครับ
ระบาดครับ
คือมันกินได้ทั้งกล้ามอะไรพวกนี้เลย
ใช่ครับ
แกะกล้ามก็กินได้นะ แล้วที่สำคัญก็มีดอกซากุระด้วยนะฮะ ดอกซากุระชื่อเต็มก็คือดอกพระยาเสือโคร่งนะฮะ คนไทยเรียกอย่างนี้กันนะครับ ก็สำหรับดอกซากุระหรือว่าดอกพระยาเสือโคร่งก็จะเบ่งบานในช่วงเดือน มกราถึงเดือนกุมภานะฮะ ประมาณปลายหนาวต้นร้อนนะครับ ถ้าในกรุงเทพนะฮะ ดอกซากุระก็จะบานแถวแถวมอเกษตร หมอชิด อนุสาวรีย์ชัยตามแนวรถไฟฟ้า บี ที เอส เลยนะฮะ ก็สามารถไปถ่ายรูปได้นะฮะทุกคน แต่ถ้าแถวแถวภาคเหนือก็มีนะฮะ แถวดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่นะฮะ ช่วงนี้คนไทยก็ ไปถ่ายรูปกับดอกพระยาเสือโคร่งหรือว่าดอกซากุระกันนะครับ มีปู จากญี่ปุ่นด้วยนะฮะ มีปูอะไรบ้างครับ
มีปูซูไวครับ แล้วก็มัตสึบะครับผม
ทั้งหมดนี้นี่กินได้ทั้งกรามเลยหรือเปล่าฮะ เหมือนที่ไปกินที่ญี่ปุ่น
ได้หมดเลยครับ ใช่ครับ ได้เหมือนกันหมดเลยครับ
อ๋อ มีให้ชิมไหม
ไม่มีแล้วครับ
อ๋อ
อันนี้นั่นไว้ครับ
กินได้ทั้งกราม แท้ได้ทั้งกรามเลยเนาะ จำได้ตอนที่ไปเที่ยวกับทัวร์ญี่ปุ่น ไกด์เขาจะให้อาวุธมาแกะแบบนี้ แกะเป็นกำกามนะฮะ นี่นะครับ หน้าตาปูก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ ตัวใหญ่ๆเลยนะฮะทุกคน แล้วก็มีสินค้าอื่นๆมากมายนะครับ มีข้าวปั้นญี่ปุ่นด้วยนะฮะทุกคนสามารถซื้อไปกิน เป็นอาหารเช้าในวันพรุ่งนี้ได้นะครับ มีข้าวปั้นหน้ากุ้งเทมปุระด้วยนะฮะ อันนี้หน้าอูนิและไข่ปลาแซลมอนนะ ชิ้นหนึ่งก็ ราคาก็สูงพอสมควรนะฮะ อันนี้สองร้อยห้าสิบ อันนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบ อันนี้เจ็ดสิบห้า หกสิบห้านะครับ แล้วก็มีปลาสดๆด้วยนะฮะทุกคน ชื่อปลาอะไรครับเชฟ
ครับผมมากุโร่ครับ
ปลามากุโน่นะฮะ เชฟเขาก็สาธิตการหั่นปลาแบบสดๆเลยนะฮะทุกคนเหมือนเราไปเดินในตลาดปลาที่ประเทศญี่ปุ่นนะฮะทุกคนจริงๆก็ไม่เคยไปตลาดปลาที่ญี่ปุ่นนะฮะแต่ว่า ก็ดูตามสื่อ ดูช่องของคนไทยช่องอื่นๆนะฮะที่เขาไปกันมานะครับ
สอบถามได้นะครับ
และที่สำคัญก็มีแพ็กเกจทัวร์ญี่ปุ่นด้วยนะครับ มีทัวร์อะไรแนะนำเป็นพิเศษบ้างไหมครับ
ของเราเป็นแนะนำข้อมูลท่องเที่ยวค่ะ
เป็นข้อมูลท่องเที่ยวไม่ใช่บริษัททัวร์เนาะ
ใช่ค่ะ ถ้าบริษัททัวร์อาจจะต้องรอเป็นงาน เอฟ ไอ ที Fair ช่วงพฤศจิกายน
พวกงาน ที่ศูนย์สิริกิติ์อะไรประมาณนั้นเนาะ
ศูนย์สิริกิติ์ไม่แน่ใจว่าปลายปีมีไหมค่ะ แต่ว่าถ้าปลายปีเนี่ยจะเป็นงาน เอฟ ไอ ที Fair ที่พารากอนค่ะ
อ๋อพารากอนแล้วจีเป็นเอ็กโปได้ไปออกหรือเปล่า
เอ
พวกบ่ริษัททัวร์เนี่ย
อ บริษัททัวร์ที่จะเป็นเอฟโมีออกบ้างค่ะ แต่ว่าจะไม่เยอะเท่า
อ๋อ
ที ไอ ที เอฟ กับ เอฟ ไอ ที Fair ค่ะ
อ๋อครับ นี่นะครับ จี อาร์ ฮอกไกโดนะฮะ บ้านเก่าของที่ห้าหนึ่งแปดสามนี่เองนะทุกคน อันนี้มีแพ็กเกจอะไรบ้างของ จี อาร์ ฮอกไกโด
ตัว เจ อาร์ ฮอกไกโดเราจะไม่ได้มีขายค่ะ แต่ว่าจะมาเป็นแนะนำค่ะว่า เจ อาร์ ฮอกไกโดเนี่ยเขาก็จะมีอยู่สามแบบค่ะ จะมีเป็นซัปโปโรโนโบริเอสึ area ซัปโปโรฟุราโน่ค่ะ แล้วก็เป็นฮอกไกโด Rail Pass ค่ะ จะมีสามแบบ
อ๋อ เจ อาร์ นอกจากจะแบ่งเป็นภูมิภาคแล้วนะฮะก็ยังแบ่งย่อยลงไปอีกนะฮะแบ่งย่อยนี่คือแบ่งยังไงครับเหนือใต้
ยกตัวอย่างเช่นในฮอกไกโดค่ะเขาก็จะมีแบ่งเป็นสาม
ครับ
plan ก็คือจะมีเป็นซัปโปโรฟุราโน่แล้วก็อีกอันหนึงก็จะเป็นซัปโปโรโนโบริเบสึส่วนอีกอันก็คือเป็นตัว all area ของฮอกไกโดเลย
อ๋อครับ
map ย่อยค่ะ แล้วก็แนะนำที่เที่ยวในแต่ละ area นั้นค่ะ
อันนี้ก็เป็น คู่มือท่องเที่ยวโตเกียวนะฮะก็จะมี แบ่งเป็นเขตเนาะถ้าบ้านเราก็เรียกเป็นเขตเขตลาดพร้าวเขตสวนหลวงอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็แนะนำสถานที่ต่างๆการเดินทางต่างๆในโตเกียว
ใช่ค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นแนะ
แล้วก็มีหอยเชลล์ด้วยนะทุกคน
ทอนค่ะห้าร้อยยี่สิบบาทค่ะเราสักครู่
ขายยังไงครับหอยเชลล์
ตัวละร้อยเก้าสิบแปดบาทค่ะ
ตัวละหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดบาทนะฮะตัวหนึ่งก็เกือบสองร้อยนะฮะ แล้วก็มีซูชิทำสดๆด้วยนะฮะเชฟก็ทำโชว์ให้เห็นเลยนะครับ
อ๋อ ยังไม่มา ก็ของอันนั้น
มีแซลมอนมีทูน่านะฮะ ทำสดๆจากมือเลยนะทุกคน แล้วก็มีขนมปังสไตล์ญี่ปุ่นด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะกินข้าวไหมคะ
มีเกี๊ยวซ่าด้วยนะครับเกี๊ยวซ่าขายยังไงครับ
เก้าสิบเก้าบาทค่ะลูกค้า
เก้าสิบเก้าบาทนะฮะมีให้ชิมฟรีด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นพรเสือนี่เป็นซีฟู้ดค่ะ
เกี๊ยวซ่านี่มีกี่ไส้ครับ
มีไส้เดียวค่ะลูกค้า เป็นไส้หมู ถ้าลูกค้าอยากรับร้อนๆก็ได้เลยนะคะ
อ๋อ นี่นะครับทอดโชว์สดๆเลยนะฮะ
ค่ะ
แต่มีไส้เดียวคือไส้หมูนะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับงาน SUGOI JAPAN สองพันยี่สิบสี่ นะฮะ งานก็มีไปจนถึงวันอาทิตย์นี้นะครับ วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนสามารถมาได้นะครับ ก็ขอปิดคลิปแค่นี้นะครับ คลิปต่อไปไปทำอะไรไปที่ที่ไหน อย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับเก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสวัสดีครับ